ดีค่ะ พี่น้องจ๋ามาดามขอนแก่นพบพี่พบน้องรอบค่ำๆนะพี่น้องเนาะรอบค่ำๆแดดร่มลมตกพี่น้องจ๋ามื้อนี้เป็นตลาดนัดวันพุธพี่น้องจ๋าเป็นตลาดนัดวันพุธมีอาหารหลากหลายมากเลยค่ะ อยู่ที่ หน้าเทศบาลตลาดสดเนาะค่ะเนาะ มาดามก็เลยไปตลาดนัดได้พี่น้องได้ผัดไทยพี่น้องจ๋าผัดไทย20 บาท จะเป็นห่อลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแกะออกมาแล้วพี่น้องจ๋า เห็นบ่จ๊ะ ได้ปีกไก่มาพร้อมมาสองไม้แล้วก็ผัดไทยพี่น้องจ๋าบ่เมาบ่เว้ามากไม้ใหญ่หาพี่น้องจ๋ากินกันเลยจ้ะทั้งกินทั้งเว้าทั้งคุยกันไปแล้วพี่น้องเนาะ มาจ้ะ ลงมือกันเลยจ้ะ20 บาทเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากเลยพี่น้อง มีบักนาวพร้อม พี่น้องมีบักนาวพร้อมเนี่ย มีมะนาวด้วย นี่ค่ะ หลานก็กินน้ำพี่น้องอ่ะเอาเตอหลานบ่อยากเข้ากล้องน้ำพี่น้องจ๋าก็กินน้ำกันนี่แหละพี่น้องจ๋ากินน้ำกันเดี๋ยวจ้ะ พากันมาปิกนิกพี่น้อง ปิกนิกกัน อู้พี่น้องยามมื้อเว็นฮ้อนฮ้อนพี่น้องจ๋ายามมื้อเว็นฮ้อนคัก ยามมื้อแลงมาแดดร่มลมตก แดดร่มลมตก พี่น้อง ปิ้งหมู ปิ้งหมู5 บาท เจ้าประจำพี่น้อง ซื้อกินประจำ แล้วก็ผัดไทยวุ้นเส้นเนี่ย มากมากพี่น้อง แซ่บ อื้อหือ เนาะ สีสัน แทบบ่ต้องปรุงเลยพี่น้อง มันเป็นผัดไทยที่เพิ่นขายตามตลาดนัดพี่น้องแต่ว่า มันบ่แม่นว่าสิบ่แซ่บพี่น้องแซ่บพี่น้องแซ่บ อื้อหือ แล้วก็เจ้านี่ คนต่อเรียงคิวซื้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาให้อาหารไก่แล้วก็ให้อาหารเป็ดแล้วก็ รดน้ำผักคือเก่าพี่น้องแต่ว่า มาพูดคุยกับพี่น้องเนาะพูดคุยยามแลงๆนำกัน คิดฮอดคนทางใกล้ทางไกลเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนที่ ทำงานแล้วก็เลิกงานเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดนัดวันพุธนี่พี่น้องคนหลายหลาย แล้วของก็หลายพร้อมพี่น้อง เต้ยกินอะไร
ไก่
กินไก่ บ่อยากออกกล้องแล้วพี่น้อง กินอยู่ข้างๆนี่ล่ะ พี่น้อง บักม่วง ดกคักพี่น้องอย่างดกเลย เสียงเด็กน้อยเล่นบักร้องเพลงกันห่วยๆพี่น้อง ปีกไก่พี่น้อง
ฮัลโหล
ปีกไก่นี่ก็5 บาทเด้พี่น้อง
โทรมาทำไม
กับยุคเศรษฐกิจจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ
พากันถ่าย
ราคาก็บ่แพงหลายนำตลาดนัดแม่ค้า
อยู่อย่าเพิ่งมา
เพิ่นก็บ่ได้คิดราคาแพงเนาะพี่น้องเนาะ5 บาท10 บาทจั่งซี้ ตามกำลังคนเขาเจ้ามาซื้อพี่น้อง สิขายแพงหลายคนก็บ่มีเงินซื้อ
เขากล้องทางมันไอโฟนมา เอากล้อง เอาพากันถ่ายคลิปอยู่เจ้าของโทรมา ไม่ได้ ที่เรียนโนไปรับที่แบบแล้ว เราจะมา รับซ้ำเหรอ
อื้อหือ เอากุญแจน้ำตาบ่เนี่ย
เป็น โนดไปรับแม่นิงมารับแม่บุ๋มมา แม่บุ๋มบอก ไปรับแม่บุ๋มมา
ไปรับบุ๋มแน่บุ๋มอยู่บ้าน บุ๋ม บุ๋มมาแล้วผมอยากออกมาสวน น้องสาวเลิกงานพี่น้องอยากออกมาสวนไปรับเขาแน่เขาอยู่บ้านน่ะ
เพื่อไปเอาบักจกกันนะ บักจกมาไว้
เปียบอกจงไว้รอพี่โน้ตอยู่ในเล้าไก่เราน่ะเปียวมา
มีก็ดีออกมาจากเรา
อยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ตรงข้างไอ้ ในเล้าไก่เราน่ะ น้องสาวพี่น้องเลิกงานแล้ว
มีคนออกมาจากเราด้วยไหมเอง
อะไรนะ อย่าให้มันออกมาสิไก่อะ น้องสาวเลิกงานมาแล้วก็ ให้ส่งข้อความหาเพื่อนพี่น้องว่า มีใจก็ตามมา อาหารเยอะแยะ <laughs> ไปตลาดนัดมาอาหารเยอะแยะ ขันไม่ใจก่อนว่าบ้านสวน พี่น้อง มาอยู่บ้านบักโดนแล้ว มันลึงมันแก่นพี่น้องจ๋าบ่คิดอยากกลับไปภูเก็ตเลยพี่น้อง มักชีวิตแบบนี้ มักอยากอยู่บ้านจั่งซี้แหมพี่น้อง มาติดแล้วแหมอยู่บ้านตั้งแต่เดือน อิหยังก่อนล่ะฮึ เดือนมีนาปีกายนี่พี่น้อง ครบปีหนึ่งพอดี ครบปีหนึ่งพอดีพี่น้อง บ่ได้ลืมดอกภูเก็ตน่ะ แต่ว่า ถามว่าอยากให้กลับไปอีกบ่กลับไปได้พี่น้องอาจจะไปทำงานหรืออาจจะไปขายของคือเก่าแต่ว่า ใจลึกๆแล้ว บ่อยากไปแหมพี่น้อง มักอยู่แบบเนี้ย ไปอยู่ภูเก็ตมา10 กว่าปีพี่น้องเอ้ยอยู่จนว่า บ่อยากกลับแต่พอกันกลับมาอยู่บ้านแล้วก็บ่อยากกลับไปพี่น้อง บ่ว่าผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะคือกันเบิดล่ะไปอยู่ไสแบบโดนๆแล้วก็บ่อยากกลับ เบิดพอดีพี่น้อง แซ่บ พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็มากิน อาหารนำกันนะพี่น้องเนาะมากินผัดไทยนำกันแล้วก็มาพูดคุยมาทักทายพี่น้องยามแลงๆเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมาดามขอนแก่นด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ